สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้หนึ่งจะพามารู้จักเจ้า เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ากันครับ Isuzu เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ารหัสรุ่น เอฟ อาร์ อาร์ เก้าสิบ แอล เอ็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย ช่วงต่อตัวถัง ห้าจุดหก เมตรครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าใหม่ แบบ แอล อี ดี ภายในหัวเก๋งสะดวกสบายควบคุมได้ง่าย เหมาะสมกับสรีระผู้ขับขี่ กว้างขวางด้วยชั้นวาง สิ่งของและเอกสาร ทัศนวิสัยเยี่ยม เครื่องยนต์ ซี เอช เค หนึ่ง ที ซี อาร์ ขนาดกระบอกสูบ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สองพัน รอบ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบ เกียร์ Isuzu รุ่น เอ็ม แซด แซด หก ดับเบิลยู อยู่ หก เกียร์เดินหน้า เกียร์สุดท้ายเป็น Overdrive ระบบเบรกแบบ Jiffy หรือ Over Hydraulic ลมดันน้ำมัน ถังน้ำมันขนาด หนึ่งร้อย ลิตร ยางขนาด เก้าจุดห้า หนึ่งเจ็ดห้า สิบสี่ ชั้น เป็นยางเรเดียล ช่วงต่อตัวถังยาว ห้าจุดหก เมตร ติดตั้งตัวถังได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกระบะบรรทุก ตู้บรรทุก ตู้เย็น ติดต่อสอบถามรายละเอียดในการต่อตัวถังและการจัดไฟแนนซ์ได้ที่คุณหนึ่งครับ ยินดีให้คำตอบและคำปรึกษาครับผม